ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมนั้นกลายเป็นเดนจิ Chainsaw Man แต่ผมก็ได้ดูแลปีศาจปืน จะเป็นอย่างไรอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเว้ยจะกินเค้กหรือเปล่าเนี่ยฮะ
กินเลยนะลุงบ๊วยไม่หิวนะลุงบ๊วยอยากจะดูโทรทัศน์นะ
โอ้โหลุงบ๊วยดูโทรทัศน์ตลอดเลยนะเนี่ยแต่ผมกะว่าผมจะเดินไปข้างนอกอะนะลุงบ๊วย
จะดีเหรอวะเนี่ยลุงบ๊วยได้ยินข่าวมาว่ามันมีมนุษย์ถูกกินหรืออะไรไม่รู้นะนั่นไงมีเพื่อนของแกมาหาแล้ว
ด้วยลุงบวย
เออด้วยเออเจทีวี
ว่าไง มีอะไร
ลุงบวย
คนนายมีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนายมาดูบ้านฉันดิ
ฮะ บ้าน
ใช่
นายสร้างบ้านใหม่อย่างนั้นเหรอ
มีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สัตว์ประหลาดฉันหรือเปล่านี่ไงมือของฉันเป็น Chainsaw Man อยู่ไง ไม่ <laughs> ต้องเป็น
ไม่ใช่นายมาดูนี่ดิ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย FTV
บูของฉันโดนกินอ่ะ
โอ้โห อะไรนะ
อะไรกินก็ไม่รู้สัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
ใช่เฮ้อโอ้
ฉัน เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะมา
เดี๋ยวนะ
ฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ
เรียบเฮ้ยใจเย็นก่อนนะเฮ้ยโอ้โห
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะเอาแกะของลุงบ๊วยฉัน
เฮ้ย
อะไรนะพูดใหม่สิไม่เอานะไม่ให้มันเด็ดขาด
ไม่
ลุงบ๊วยไม่ให้ไม่เป็นไร
ฉัน หมู่บ้านฉันที่พังโดนเผาหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ นายดูสิเจทีวีเล่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันร่างแกะทำไมถูกกินเละขนาดนี้เลยวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ โหดีจังเลย
มาดูดิ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
รถเป็นฝีมือนายเนี่ย
ไม่นะฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นหรอกนะถึงแม้ว่าฉันจะเป็นตัวประหลาด Chainsaw Man แต่ฉันไม่เคยกินแกะกินวัวอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่ผมฝันเหรอเนี่ยเฮ้ยผมฝันได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเขากำลังทำอะไรวะเนี่ยนี่มันตัวเฮ้ยเขาฆ่าแกะอย่างนั้นเหรอคนนี้นะเหรอที่มันฆ่าแกะไม่นะไอตัวนี้ทำไมมันตัวมันคล้ายผมจังเลยวะเนี่ยนี่มันตัวปีศาจปืนแน่ๆเลยโอ้มันถือแกะด้วยอ่ะเดี๋ยวนะมันทำไมมันอำมหิตสาดิตขนาดนี้เลยวะเนี่ยมันโอ้โหไม่นะ ผมรู้แล้วว่าใครฆ่าวัวฆ่าแกะ โอ้โหเขาลากศพแกะอย่างนี้เลยล่ะเนี่ยทำไงดีเนี่ย ดูดิใบหน้าของเขาเขามีปืนอยู่บนหัวเฮ้ยแสดงว่าเขาต้องโหดกว่าผมแน่ๆมันตัวปีศาจปืนแน่ๆเลยอ่ะแกจะพาแกะไปไหนเนี่ยแสดงว่าแกชอบ ฮะ เขาหายตัวไปแล้วอย่างนั้นเหรอทำไงดีเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเม
เออื่
อกี้น่ะฉันฝันเจอมนุษย์ปีศาจมันคล้ายฉันน่ะนะแต่ว่ามัน
เฮ้ย
มีกระบอกปืนอยู่บนหัวแต่ของฉัน
เฮ้ย
ใช่เหรอ
มีเลื่อยนะใช่
ใช่เหรอแล้วพวกเราต้องทำไงอ่ะ
เราต้องจับพวกมันหรือเปล่าเราควรจับมันนะไม่งั้นแล้ว
ใช่ มัน
ที่มันทำวัวของฉันฉันจะฆ่ามันนะ
ก็ เฮ้ย
ฉันว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของฉันนะเป็นหน้าที่ของนายอ่ะ
ใจเย็น แต่ฉันก็กลัวอยู่นะฉันไม่รู้ว่ามันเป็นผู้ดีหรือว่าผู้ร้ายอะนะแต่ที่ฉันเห็นก็คือมันยิงแกะยิงวัว
นายมันเป็นแกะของฉัน
ขนาดนั้นเลยเหรอว่า JEDETV
ใช่
ดูสิวัวของฉัน
ลุงบ๊วย ทำไงดีเอางี้ละกันนะเฮ้ยใจเย็นไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้พรุ่งนี้เราจะทำกับดักกันดีกว่า ให้รู้ว่า
เฮ้ย
นี่
ถ้าสมมติว่ามันมาอีกรอบนึงเราจะจับมันเราจะได้รู้ว่าตัวตนแท้จริงมันเป็นยังไง
โอ้ย
แท้จริงมันเป็นยังไงโอเคไหม
เฮ้ย ได้เลย
เฮ้ยงั้น
ตกลง
วันนี้ฉันขอกลับไปทำแผนก่อนละกันนะไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวพรุ่ง
เอ๊ะ
ได้
นี้เจอกันที่เดิมที่นี่แหละเอาละลุงบ้วย
โอเค
เราไปกันเถอะ
ได้เลย
เฮ้ยฉันมีศัตรูแล้วแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยบ้านของฉัน
เฮ้ยไม่ต้องเสียใจนะฉันยังไงฉันก็ไม่ให้แกะของฉันหรอกนะ
เอา
ลุงบ้วยจะพูดทำไมวะเนี่ยกลับบ้านดีกว่าเอาล่ะพวกนายเรามาสร้างกำแพงบ้านรอบๆบริเวณบ้านกันเลยดีกว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อะนะ
เฮ้ย
คิดว่ากับดักอันนี้มันจะได้ผลไหมเพื่อน
ไม่รู้นะสิแต่ฉันพยายามที่จะวางกับดักอยู่นะเพราะว่าฉันก็มีกับดักแล้วลุงบ้วยทำอะไรดีเนี่ยฮะลุงบ้วยเหรอ
อื
ไอ้นั่นก็จะร้องไห้ทำไมวะเนี่ยฮะก็แค่
ม อืม
เออก็กลับสิ
แกะตาย
แกะอะเนี่ย
งั้นลุงบ้วย
เออ
ขอตีไม้เหมือน RFTV ด้วยละกันนะลุงบ้วยจะตีไม้อะไรตรงนี้วะเนี่ยฮะตรงนี้ก็ได้วะ
แกะฉันอะ คิดถึงอะ อุตส่าห์เลี้ยงมันมาเป็นปี
อะไรวะเนี่ย
จะเสียอะไรตอนนี้ทำไม
เฮ้ย ตกลงนายอยากจะได้วัวคืนมาหรือว่านายไม่อยากจะได้วัววะเนี่ยทำไมเตะเอาอะไรของนายวะเนี่ยฮะ
อยากได้เงินฉันอยากเอาไปขายไง
แล้วนายจะเตะวัวของนายทำไมวะเนี่ยเฮ้ย
เออ
เราคิดว่านี่ ก็คือเสาที่ฉันทำอะนะ
วัวน้อยมาตรงนี้
เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย
เฮ้ย
นี่
เหนือละ
นี่ ฉันคิดว่าฉันจะเอากับดักที่ฉันมีไว้ IFTV แล้วก็วางไว้อะนะ
อ้าวทำไมนายมีทำไมนายไม่สร้างเลย
แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงสิฉันต้องกะระยะให้ได้ก่อนนะแล้วก็จากนั้น
นี่ฉันวางไม้ให้แล้วนะ
เราจะแอบตรงไหนดีอะ
อืมในบ้านไหม
ในบ้านเนาะเฮ้ยไม่เป็นไร
ใช่
ว่าไม่น่าปลอดภัย
ฉันมีเสื้อที่ไม่มีใครเห็นแน่นอนเหมือนล่องหนเลยล่ะนะ <laughs> แต่ว่าฉันไม่มีเสื้อให้ลุงบวยนะอะไร
เฮ้ย ฮะ
เสื้อฉันอะ
นะแกพูดอะไรนะ เสื้อลุงบวยผมไม่มีผมมีแค่3คนเองนะลุงบวย
ฮ่า
เฮ้ยแสดงว่าคืนนี้ลุงบวยก็อดดูสิว่ามันคือตัวอะไรนะฮะใช่แน่นอน <laughs> เดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวผม
อะฮะ
อ่า
ขอวางบล็อกก่อนนะเพราะว่า
วางเลยเพื่อน
ฉันจะวางกับดักข้างบนเพื่อมันไม่ให้มันเห็นนั่นเองนะ
มันคือกับดักอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ฮะก็กับดักจะจับตัวมันไงถ้าหากมันขโมยแกะเราต้องหาแกะด้วยดิหาแกะหาวัวแล้วก็วางไว้ในรั้วคืนนี้
นายทำกับดักอะไรเนี่ย โอ้
นี่ไงแกะ
เผื่อมันจะมาไง
เออฉัน ลากมาให้แล้วกันนะ
ดีเลยลากมาเลย
เฮ้ย
อย่า
นี่ไงแกะเพื่อนเห็นไหมอยู่บนมือฉันอ่ะ
โอเค ฉันวางได้ละนี่คือกับดัก <laughs> ลุงบวยออกไปลองช่วยลองจับฉันหน่อยสิ นี่เป็นไงล่ะ
นี่ไง แต่ไม่ต้องออกมาแล้วนะไปกลับบ้าน
ช่วยด้วย จะเดี๋ยวนั้นฉันไม่ใช่ปีศาจปืนเอ้ยอะไรของลุงบวยวะเนี่ยลุงบวยออกมาสิจะอยู่ทำไมล่ะเฮ้ยฉันก็อยากจะเล่นมั่งนะเฮ้ย
อือฮึ จะเข้ามาทำไม เออ เออ
หรือว่าอยากจะเอานี่อะไรวะลุงบวยเฮ้ย
มาแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ทุบบล็อกดินให้เอาออกหน่อยนะสิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงแกะ
มาเลยมาเลย
เฮ้ยดีมากโอ้หนึ่งตัวไอปีศาจปืนมันจะมาเอากินแกะในรั้วเราหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห
แล้วมันกินหมูหรือเปล่าไอ้ตอนนั้นน่ะ
น่าจะไม่กินนะ
งั้นก็เอาแกะลุงบ๊วยแล้วกันนะแถวนั้น
เอาเยอะๆหน่อยเอาสักหลายๆตัวหน่อยนั่นแหละ
นี่ไงมาแล้ว นี่ไงอ๋อ
ได้เลย
ใส่ในนี่เลยใส่ในรั้วเลย
นี่ แกะ
ลุงบวยโอ้โหไม่มีอะไรทำก็ไปทุบไม้บริเวณนู่นก็ได้นะไปทำกำแพงซะเฮ้ย
มาแล้ว นี่ไง มา
เร็วเร็วเร็ว
นี่ไง
เร็วๆๆอีกหลายตัวเลยเฮ้ย
นี่ไงเพื่อน นี่
ฉันไม่รู้จะทำอะไรดีนะขอทุบไม้ด้วยอย่างนี้ละกันนะ
ฉันคิดถึงอะไอ้วัวตัวนี้มันเหมือน
ถ้าสมมุติว่า
ถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เฮ้ยเออ
มันเดินมาใช่ มันต้องมีคนอีกคนนึงนะอยู่ข้างบนนู่นนะไว้กดกับดักให้มันตกลงมานะตอนนี้ฉันมีแผลอยู่ในหัวละ
อะไรของไอ้เจทีวีวะเนี่ย
ไม่มีอะไรลุงบ้วย
โอ้ได้พอแล้วล่ะ
โอเคฉันคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะนะคนนายจะได้รู้ว่ามันคือตัวปีศาจปืนที่มันโหดกว่าฉันอีกฉันบอก
เอาล่ะดีละ เยี่ยมสุด
แต่กับดักไม้มันจะออกได้ไหมเนี่ยกรงนะเนี่ยแข็งแรงไหมเนี่ย
เลยนะ ไม่รู้นี่สิฉันไม่รู้หรอกนะคืนนี้
ๆมันหายตัวได้ไม่ใช่เหรอ
เรามาเจอกันนะคืนนี้อ่ะฉันขอกลับ
ใช่
เออนั่นเลยอ้าวแล้วชุดอะ
บ้านก่อนละกันนะ
ใช่ใช่ดิ
ชุดเหรอเดี๋ยวฉันมาหาพวกแกคืนนี้ละกันเฮ้ยพวกนายพร้อมไหมเนี่ย
ไปพร้อมพร้อม
เออ
เฮ้ย
ฉันคิดว่ามันน่าจะไม่เห็นเรานะ
ไอทีวีอยู่ไหนวะเฮ้ย
บนบ้านนี่ไงเรากับดักแล้ว
นี่ฉันอยู่บน
ไหนวะไอทีวี
ตามแผน
ฉันอยู่ที่ต้นไม้โคตร
ซ้าย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาจริงด้วย
เนียนเลยแหละ เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ
ฉันขอแอบให้เนียนอยู่ตรงนี้ก่อนละกันฉัน
เงียบ
อุ๊ย
เห็นนายนะเฮ้ยไฟทีวี
แกะกับวัว
โอเค
ของชอบเลย
นี่ไง นายเห็นมันไหม
แห
ปีศาจปืน
อุ้ย
เอาตัวไหนด
ทำไมปืนมันอยู่บนหัววะมันติด
ี
ใช่
กับมันติดกาวปะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่หรอกมั้งมันหายตัวได้
ๆเอา
เจ้าวัว
นะ มันกำลังจะกินแกะแล้วรอเลยรอจังหวะดีๆแล้วก็กดกับดักเลยนะ
อุ๊ย
มัน
โป้ง
ว้าวดูสิ
โอ้
มันฆ่าวัวของเราจริงด้วย
ย ข้าวถึงจังวะ
โป้ง
โอ้ย
เฮ้ย มันจะเห็นกับดักเราหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ดูสิดูสิดูมันจับแกะขนาดนั้นเหมือนที่ฉันฝันเลยอะ
อา วางไว้ตรงนี้ก่อน
ไส้ทะลักออกมาเลยอะ
ใช่อู้
เออนั่นแหละสวยเออนั่นแหละ
อา
น่าจะเชียร์เขาทำไมวะเนี่ยเฮ้ย
เหลือไว้สักตัวหนึ่ง
อ้าว มันไปไหน
กดกับดักกดกับดักแม่นแล้ว
เฮ้ย เออ
เอ้ย
โอ้
อ้าว
นึกว่าไม่เข้าว้าวในที่สุดก็ได้สักที
เฮ้ย เออ
โอ้โหนายเห็นฉันไหมล่ะฉันเนียนไหมล่ะฮ่าฮ่า
โอ้ย
นายอยู่ไหนวะไอ
เออ
เฮ้ย อะไรของ
นายมันโง่
ทีวี
พวกแกเนี่ย
ชะมัดเลย
โจรหน้าโง่
ฉันไม่เห็นนายอ่ะเฮ้ย
โน่ๆๆอีนี่
โจรหน้าโง่
นี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
พวกแกเป็นใครกันเนี่ย
นั่นสิ
เออ
มาจับฉันเนี่ย
แล้ว
นายน่ะมันโดนกับดักแล้วนายน่ะมันฆ่าวัว
แกเป็นใครวะ
เอ๊ะคนหรือว่าปีศาจเนี่ย
ฉันใช่ไหมอืม
โอ้โหนายจะกดทำไมวะเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรเรา
อือๆ
มัน
จับได้ละเอาละฉันคิดว่าเราควรที่จะ
กอดมันเลย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
พวกแกจะทำอะไรฉัน
จับมันเลย
อือ
เราจะไม่ทำร้ายเขานะถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าวัวแกะของเราอะนะเฮ้ยใจเย็นเว้ย
ตีออกมา อือ อือ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
อือฉันเกลียดมันมันฆ่าวัวฉัน
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่ว่านู่นเรามีคุกอยู่ตรงนั้นนะ
อา
คุกหมู่บ้านของเรา
โอ้โห
แต่ว่าจะเอามันไปขังตรงนั้นน่ะ
ใช่
อย่านะ ปล่อยฉันนะ
ทำไมแก
ได้
เอ้ยยก
ถึงทำอย่างนี้วะเนี่ยฮะฉันเป็น
ใช่
Chainsaw Man เป็นเลื่อยแกเป็นปืนฉันไม่เห็นจะร้ายเหมือนแกเลยอะนะ
ฉันไม่กลัวหรอก
ใช่
ฉันมีลูกน้องตั้งเยอะ
เฮ้ย
แล้วทำไมนายต้องกินแกะด้วย
น้องงั้นเหรอ
ใช่
นั่นน่ะสิไม่มีอะไรกินหรือไงวะเฮ้ย
นายรู้ไหมเนี่ยวัวฉันเ
ผีปอบปะเนี่ย
กินน่ะ
ลี้ยงมาเป็น10กว่าปี
ฉันชอบกินเนื้อแกะมากเลย
เอาละ พูดมากละเราเอาตัวของมันเข้าคุกเลยดีกว่า
อืม
เราจะเอาเข้ายังไงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันบอกลุงบ้วยให้
เฮ้ยๆๆๆระวังปืน
เฮ้
อุ๊ยๆ
เออ
ย
เฮ้ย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 
ปล่อยนะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอเอาเหรอ
ไอ้เจ้านะปืนของปืนกับค้อนเนี่ยนะ
เออๆเอาเหรอ เอา เอา
โถ่
นี่แน่
เอา
โอ้
อาฮ่า
เออเรียบร้อย
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
สัตว์ป
แก
เฮ้ย
ระหลาดนายโดนขังแล้ว
ฮ่าฮ่าเฮ้ย
เฮ้ยๆๆ
เฮ้ย กระจก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจกกันกระสุนอ่ะ
มันยังมีปืนอีกเหรอเนี่ยอะ
มีปืนด้วย
แต่ยังดี
มันกระจกหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ปล่อยฉันนะ
ไม่ใช่กระจกมันคือเหล็กมันก็น่าจะ
อ้าว
ใช่
มีกระจกด้วยหรือเปล่าวะไม่น่ามีแต่ว่ากระสุนของมันไม่ทะลุหรอกนะเพราะว่าคุกของเราเนี่ยมันเป็นคุกที่แบบว่าแข็งแรง
เออ
เฮ้ย
ที่สุดในหมู่บ้านเลยล่ะนะ
เนี่ย ยางยางเหรอเนี่ย
อะไรนะ
มันดีดยางๆเลยอะ
อุ๊ย
เป็นหนังยาง
ปืนของเขาเหรอ
ปืนฉันของแท้
มันดี
ใช่
นั่นนะสินะเฮ้ย ทำไมฉันคิดว่าฉันนี่น่าจะโหดที่สุดแล้วล่ะนะ Chainsaw Man เลื่อยของฉันน่ะนี่นะ
ไม่หลุดก็ได้ นะ
โอ้โห
อ้าว
เป็นไงล่ะเนี่ยฉันน่ะของจริงอ่ะเนาะ
เป็นไงล่ะเป็นฉันแข็งแรงเลยแหละ
นี่มันน้องชายฉันนี่
นี่ไงเรื่อย
น้องชายอะไร
ฮะ
เอ๊ะ
ของแกวะอะไรนะโป
โอจิตะ
น้องอะไร
จิตะแกรู้จักชื่อฉันได้ไงวะเนี่ยนี่แก
น้อง
เฮ้ย
รู้จักฉันด้วยเหรอเนี่ย
อ้าว
แกมาจากไหนเนี่ยฮะ
นี่โอจิตะอยู่ร่างของไอ้หมอนี่ได้ไงวะเนี่ย
เอาแกรู้จักเขาได้ไงเนี่ย
อ้าว
เออ
เฮ้ยกลับบ้านกันเถอะเพื่อนไปไปไปกันเถอะปล่อยให้มัน
จะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ในคุกนี่นี่แหละแกจะไม่มีวันออกไปอย่างแน่นอนไอ้ปีศาจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนไปเพื่อนไปกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้มันดึกแล้วละสินะคงไม่มีใครมองเห็นผมอย่างแน่นอนแต่ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ปีศาจปืนอ่ะมันรู้จักโปจิตะในร่างผมได้ไงวะเนี่ยหรือว่าโปจิตะนี่มันคือน้องชายเขาจริงๆหรือว่าเขารู้จักหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะของมันก็คล้ายผมอยู่นะเอาละผมจะแอบไปช่วยแล้วกันนะผมคิดว่าเพื่อนของผมน่าจะไม่เห็นผมอะนะ
โอ้
เออฉันจะอยู่
เฮ้ย
ตรงนี้ไปอีกนานเมื่อไหร่วะเนี่ย
เฮ้ย ฉันไปใช้พลังทำไมวะเนี่ยเอาละเฮ้ย
จะออกไปได้ยังไงวะเนี่ย
ปีศาจปืน
เฮ้ย
ฉันเองนะนี่นายรู้จักฉันจริงไหมเนี่ย
นั่นมันน้องชายฉัน
โปจิตะอย่างนั้นเหรอแต่ถ้าฉันคงไม่ใช่น้องชายนายหรอกนะเอาละนี่เอาไอ้ปืนไปก่อนนี่เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองแต่นายต้องรับปากนะว่าห้ามบอกเพื่อนของฉันน่ะโอเคไหมเอาละฉันจะใช้พลังทั้งหมดแล้วก็ฉันจะพังกำแพง
เฮ้ย เค
ฉันจะดึงมันไว้โอ้
โอ้
เฮ้ยได้จริงด้วยเอาละออกมาค่อยๆออกนะไม่งั้นแล้วก็เราจะถูกจับฉันก็จะฆ่าตายแน่ๆแต่แกต้องสัญญานะว่าห้ามทำร้ายฉันแล้วก็ห้ามทำร้ายเพื่อนของฉันเด็ดขาดเลยล่ะ
เออ
ได้สิ
เอาละเราต้องแอบ
ฉันไม่ทำร้ายหรอก
เดิน
ผมแค่มาตามหาน้องชาย
ค่อยๆแอบ น้องชายเหรอ
เอาละเพื่อนฉันว่าถึงเวลาละที่เราจะต้องไปดูสำรวจมันนะเนี่ย
เฮ้ย ฉันคิดว่านายคงมีพลังนะเราต้องแปลงร่างละเอ้
ไปดีกว่า
ใช่
ยจะ
นายคิดว่ามันยังอยู่ไหมเพื่อนมันจะออกไม่ได้หรอกเราแข็งแรงมาก
ใช่
เบาไว้นะ
ใช่
ไปไปเออเราไปล้อมันหน่อยดีกว่ามันฆ่าวัวของเรานะ
พยายามทำให้เหมือนสัตว์ให้ได้มากที่สุด
มามา
เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะอ๋อแต่วัวฉันยังอยู่ดีฮ่า
เอ้ย เดี๋ยว
แอบ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เงียบไว้นะห้ามพูดเด็ดขาดเลยล่ะ
นี่มันอะไรวะเพื่อน
มันพัง ที่แข็งแรงที่สุดมันพังได้ไงวะเนี่ยแย่แล้วเราต้องไปหาลุง
ใช่ แย่แล้ว
ไก่ของกินฟาร์ม
บ๊วยเนี่ย หาเจททีวีเราต้องไปบอกเจททีวีว่ามันหายตัวไป
จะมาหาฉันทำไมเนี่ยอย่านะ
เราต้องไปบ้าน ลุงบ๊วย
ไม่หนูนี่มันน่ารักจังวะ
ไปละเราอยู่ไม่ได้นะเพื่อนเดี๋ยวมันจะกินแกะกินหมากินหมูของเราไปหมดเลย
มามาเอ้ยตามมานี่
เอาละเพื่อนตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาบ้านที่สองของฉันที่ฉันเคยแอบอยู่ด้วยนะ ค่อยเดินเพื่อน
ลุงบ๊วยไม่อยู่เจททีวีนะ
ฉันขอใช้พลังก่อนละกันนะจะได้รีบห่างจากพวกมัน
แต่ว่าเราควรทำยังไงดี
อย่า เป็นไงเพื่อนเฮ้ย
โอ้
นี่ฉันนี่แหละคือโปจิตะเพราะว่าโปจิตะเนี่ยมันอยู่ในร่างฉันแต่ฉันยินดีด้วยนะที่ได้รู้จักนายนะเพราะว่าฉันเนี่ยก็จะได้มีเพื่อนที่มีพลังเหมือนฉันนั่นเองอะนะ
เออ
<laughs> ย่าเฮ้ย
แต่นายรู้จักกับโปจิตะได้ยังไงวะเนี่ย
ก็โปจิตะเขาได้เข้าร่างของฉันนะฉันก็เลยกลายร่างเป็น Chainsaw Man อย่างนี้นี่เองแต่ก็ดีนะฉันมีพลังแล้วก็สามารถดูแลหมู่บ้านของฉันได้นะพลังของฉันนะบอกเลยว่าโคตรจะโหดนะแกไม่เชื่อใช่ไหมนี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูนะเพื่อนย่าเป็นไงเล่า <laughs> ย่าฉันอยากจะรู้ว่าของนายน่ะมีหรือเปล่าฮะพลังน่ะ
โอ้ มีสิ
ไหนลองโชว์หน่อยซิพลังของปืนของนาย
นี่ นี่นะ
พลังปืนไฟอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่อยากจะโชว์ของฉันสักเท่าไหร่อะนะ
ใช่ ก็นี่ นี่นะ
โอ้ นี่เป็นไงล่ะฉันไม่อยากจะโชว์อะนะ แต่ฉันสามารถบินได้ด้วยละย่า
ของฉันโหดกว่านะ
นายมีบ้านของนายหรือเปล่าเนี่ยฮะฉันอยากจะไปบ้านของนายน่ะฮะ
ก็มีสิ
มีเหรอบ้านนายอยู่ไหนวะเนี่ยเราวาร์ปไปบ้านของนายเลยดีกว่าไหมฉันอยากจะไป
เออ
อยู่บ้านของนายน่ะโอเคนะ
ก็ได้นะ
ดีเลย
ไป
ย่าโว้นี่บ้านของนายเหรอวะเนี่ยทำไมมันมีแต่คลังปืนเนี่ยไม่แปลกเลยว่ะ
ใช่ อ๋อก็ใช่ไงฉันเป็นมือปืน
นายคือปีศาจปืนใช่มันไม่แปลกเลยมันมีเลเซอร์ด้วยเหรอเนี่ยนี่นายคงจะเป็น
นี่ กันขโมยกันขโมย
โอ้โหแล้วทำไมนายถึงชอบกินแกะบ้านหมู่บ้านของฉันเนี่ยฮะโอ้โหทรงอย่างนายนี่มัน
ตรงนี้ขโมยเยอะ ก็มันอร่อยแกะมันอร่อย
ไม่ควรกินแกะเลยนะนายควรที่จะกินอาหารดีๆกว่านี้นะโอ้โหดูดินายโคตรโหดเลยอ่ะมีปืนโอ้โหนี่นายสามารถเปลี่ยนปืน
ถ้าแกอยากได้หยิบไปเลยนะฉัน
ฉันใช้ปืนไม่เป็นอ่ะฉันคิดว่าพลังของฉันก็น่าจะโหดกว่าปืนของนายเยอะเลยล่ะนะ <laughs> เฮ้ยฉันอยากจะกลับไปในหมู่บ้านของฉันนะเราขึ้นไปกันเถอะเราไปสำรวจหมู่บ้านของฉันกันดีกว่าฉันได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะนายมีปีกด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ เฮ้ยนั่นไง
อะไรเหรอว้าว
มังกร
เดี๋ยวนะมังกรมันบุกหมู่บ้านของฉันนะอย่างนั้นเหรอมันอยู่ในเรื่อง The End ไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยย่า
โอ้ มันมาได้ไงวะเนี่ย
นั่นนะสิแต่ไม่เป็นไรฉันมีพลังฉันจะจัดการมันให้ฉันคิดว่านายมีปืนควรจัดการมันได้นะเราต้องดูแลหมู่บ้านของเราเอาล่ะไอ้มังกรแกมาโลกมิติของฉันได้ไงเนี่ยย่า
ต้องจัดการมันนะ
ย่าย่าย่าเราต้องจัดการมันปีศาจปืนนายมีปืนดีๆยิงมันสิ นายไม่มีปืนเนาะโอ้โหนายยิงแกมันโหดกว่านี้เลยอะนะฉันจะฆ่าแกไอ้มังกร
ก็ยิงอยู่
ย่า
เฮ้ย
โอ้
โอ้โคตรเท่
นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยย่า
โอ้โหข้าจะมาฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างพวกแกนะ
ใช่
เฮ้ย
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 คนเนี่ย <laughs>
ฉันคิดว่าพวกเรานี่โหดแล้วนะที่เป็นสัตว์ประหลาดนั่นมันคือ
เฮ้ยนายทำอะไรของนายย่า
ซอมบี้ดราก้อนแล้วก็มันคือปีศาจปืน
เออ
โอ้ยโอ้ยโดนหมาฉัน
มันคัดลอกตัวนายปีศาจปืนเราต้องจัดการมันดูตัวของมันสิจะบ้าตายน่ะเฮ้ยย่า
และ
อ๋อ
และเออ
เฮ้ย
อ๋อ เออ
ปล่อยไฟปล่อยไฟยิงมัน
ย่า ย่า
ยิงมันเออเอาหมาฉันเอา
เฮ้ย จะไปยิงมนุษย์ทำไมวะเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ย่า เฮ้ยฉันอยากจะรู้จริงๆว่าแกน่ะคือใครเฮ้ยไอ้ซอมบี้ไอ้ด
มาด้วย
ราก้อนเอ้ยหลบแบบดิจิตอลย่าย่าเฮ้ยย่า
เออเออ
ยิงยิงยิง
ย่า ฮ่าฮ่าเฮ้ย
อืม เออเออเออ
เฮ้ย หยุด หยุดหยุด RFTV อย่างนั้นเหรอ
เออ
เออใช่ฉันเอง
นายการะ
ว่านะควรฆ่ามันเลย
ไอ้นั่นมันร้องไห้ทำไมวะเนี่ยแล้วนายโอ้นายกายเราเป็นไอตัวซอมบี้ดราก้อนได้ไงวะเนี่ยฉันขอตบหัวคนนี้ทีเถอะหยุดร้องสักทีเถอะเว้ย